มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุเตือน 36 จังหวัด ฝนตกหนัก จ่อโดนพายุนังกา กรมอุตุนะคะได้ประกาศเตือนไทยยังเจอมรสุม 36 จังหวัดทุกภาค มีฝนตกหนักนะคะ อาจโดนหางเลขพายุโซนร้อนนังกา ที่จ่อเข้าถล่มเวียดนาม 14-15 ตุลาคมนี้ เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2563 กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคใต้ตอนบน และภาคตะวันออก เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศลาวตอนล่าง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ยังคงมีกำลังแรงขึ้นนะคะ ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องนะคะ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณทางภาคใต้ จึงขอให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่บริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน มีคลื่นสูง 2-3 เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะ จึงขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวนะคะ ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และควรงดการเดินเรือในระยะนี้ไว้ด้วยค่ะ อันหนึ่งพายุระดับ 3 พายุโซนร้อนนังกาบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะคะ กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกคาดว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำเข้าสู่บริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ในช่วงวันที่ 14-15 ตุลาคม 63 โดยจะมีผลกระทบต่อภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเพิ่มมากขึ้นค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้นะคะ ไปจนถึงเวลา 6 นาฬิกาของวันที่ 14 ตุลาคมนี้ ภาคเหนือมีเมฆบางส่วนกับมีฝนร้อยละ 10 ของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ 20-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดนะคะ 32-34 องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ มีเมฆมากกับมีฝนร้อยละ 60 ของพื้นที่นะคะ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ และสุรินทร์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ 21-23 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ 24-31 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคกลางนะคะมีเมฆมากกับมีฝน40%ของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม และนครปฐมค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ 21-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดนะคะ 32-34 องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกนะคะมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ 23-25 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ 30-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ มีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ 23-25 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ 29-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นมานะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง แล้วก็สตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ 22-23 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ 28-30 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ มีเมฆมากกับมีฝน30%ของพื้นที่นะคะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ 24-25 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทั้งนี้ขอให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่อันตรายนะคะ เตรียมรับมือกับพายุฝนฟ้าคะนอง ที่อาจก่อให้เกิดน้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมฉับพลันได้ค่ะ และขอให้ตามประกาศจากกรมอุตุอยู่เสมอ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ